วันนี้เราจะมาทำ แหนมไข่เจียวแหนม ไข่เจียวแหนมยุยี่ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเด็ดพริกพริกก็จะอยู่ที่สวนเราเลย เด็ดเลยนะจ๊ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ เอาสัก สองละกันนะคะวันนี้ท้องไม่ดีใส่สองปะเดี๋ยวเราไปทำกันเลย สวัสดีค่ะวันนี้ทรายจะมาชวนพวกเราทำไข่เจียวแหนม อาจจะเป็นไข่ยู่ยี่แหนมก็ได้ ก็เริ่มแรกเปิดไฟเลยนะจ๊ะพอกระทะร้อนนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันกัน ร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมันแต่ว่าทรายเป็นคนที่กลัวมันทรายก็จะไม่ใส่เยอะแต่นี่เยอะสุดของทรายแล้วนะ อุ้ยลืมตะหลิวเปียกจ้า ก็ ไม่เป็นไร อันนี้น้องซีเขาเล่นจนแตก พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะเราก็จะเริ่มใส่กระเทียม พริกหัวหอมให้มันหอมหน่อยแล้วเราก็จะเริ่มในเรื่องของการใส่แหนมใส่ไข่ นะคะ ให้มันสุกก่อนแล้วถ้าเราอยากให้มันยุ่ยคือต้องใส่ไข่ทีหลังแล้วเราค่อยปรุงรสน้ำมันเริ่มได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเริ่มใส่ กระเทียม ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะเดี๋ยวมันไหม้ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมปกติเนี่ยเราจะใช้ไอ้ตัวหัวหอมใหญ่ แต่วันนี้ไทยจะใช้หัวหอมเล็ก <laughs> โอ้ยหอมมากเลยค่ะ ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็แหนมนะคะ ให้มันสุกนะไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ นี่ ตามด้วยพริกนะคะ พริกใส่ไม่เยอะนะ อยากให้สุกนิดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปอันนี้ใส่จะทำให้มันเป็นออกไข่เหมือนไข่คนนะไข่ยุ่ยี่นิดหนึ่งก็เลยจะแบบไม่ทำเป็นแบบไข่เจียวนะ เริ่มสุกได้ที่นิดนึงนะคะก็ เราก็จะใส่ไข่ ตอนนี้ทรายก็จะใช้ไข่อยู่ประมาณ2 ฟอง ไข่เข้าไปค่ะ แต่ถ้า เราจะเริ่มเป็นไข่ผัดแหนมไม่ใช่ไข่เจียวแหนมแล้ว ก็ต้องปรุงรสหน่อยนะคะ มีน้ำตาลซีอิ๊ว น้ำมันหอยก็ว่าไป ไม่ใส่เค็มเยอะเพราะว่า แหนมมันเค็มอยู่แล้ว น้ำมันหอยนะคะ ก็ แล้วแต่ความชอบนะแล้วก็ใส่แบบเล็กๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มใส่เยอะขึ้นนะคะ ใส่เยอะมากก็ก่อนก็เดี๋ยวอาจรสไม่ถูกรส น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ ไข่นะคะ ให้มันเป็นแผ่น น้ำมันเราน้อยไปหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะติดหน่อยนิดนึง น้องซีมาช่วยเชียร์ค่ะ <laughs> แต่ถ้าเราได้พริกแดงนะคะ ก็จะทำให้ อาหารเราน่ากินกว่านี้ เดี๋ยวเราก็จะผัดนิดนึงนะคะ ให้ไข่พอกับแหนมสุก อันนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วนะคะ ก็กินกับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยเลย งั้นเดี๋ยวทรายขอเริ่มปิดไฟเลยนะ เดี๋ยวชิมนิดนึง ชิมนิดนึง หอมอร่อย